มัจจุราชสีรุ้ง ตอนสิงห์สาวแห่งสาละวิน บทที่ยี่สิบแปด บทประพันธ์ของพนมเทียน เฉียบรีบบอกมาโดยเร็วเพื่อช่วยให้อีกฝ่ายหนึ่งซึ่งเขากำลังจะล่วงถามความจริงสว่างในด้านความคิดขึ้นและขายสิ่งที่จะเป็นประโยชน์สำหรับเขาออกมาได้มากที่สุด ฉันยอมสารภาพว่าไม่เคยคิดไกลถึงขนาดนั้นไม่เคยคิดเพื่อที่จะวินิจฉัยเพื่อนผู้ร่วมสถาบันเดียวกันว่าเขาแต่ละคนน่ะเป็นคอมมิวนิสต์ทั้งตัวหรือเปล่าในเมื่อแต่ละคนก่อนที่จะถูกส่งตัวเข้าไปศึกษาอบรมย่อมผ่านการคัดเลือกทดสอบมาแล้วอย่างดีเลิศเพราะที่นั่นน่ะเป็นรางลับสุดยอดของเหล่าจารชนคอมมิวนิสต์ทั้งหลายเป็นแหล่งผลิตสายลับชั้นสูงเพื่อที่จะส่งออกไปปฏิบัติงานทั่วโลก ทั้งของสหภาพโซเวียตเองและก็เหล่าภาคีบริวารทั้งหลายไม่เคยปรากฏว่าฝ่ายตรงข้ามจะแปลกปลอมปนเข้าไปได้ส่วนมากบุคคลที่ถูกส่งเข้าไปก็ล้วนแต่ได้รับการส่งโดยรัฐบาลของประเทศที่เป็นบริวารหรือมิฉะนั้นก็องค์การคอมมิวนิสต์สากลนอกจากลักษณะร่างกายที่จะต้องสมบูรณ์แข็งแรงได้มาตรฐานที่กำหนดไว้แล้วจะต้องเป็นคนซึ่งมี ไอ คิว สูงสามารถจะแก้ไขปัญหาได้ทั้งทางด้านร่างกายและก็สติปัญญาพร้อมกันทั้งสองด้านสำหรับโรซ่าเองฉันก็ยังไม่แน่ใจว่ารัฐบาลพม่าหรือองค์การหน่วยใดภายใต้อาณัติของคอมมิวนิสต์เป็นผู้ส่งเขาไปเรียนเราไม่เคยคุยกันถึงเรื่องการเมืองเลยเราต่างคนต่างสนใจกันมากในครั้งนั้นก็เฉพาะเหตุที่เป็นคนเอเชียด้วยกันเท่านั้น แล้วหล่อนก็ก้มลงไปชิดใบหน้าเขาจ้องตาอย่างมีความใน ขอโทษนะคะเจ้านายขอขัดจังหวะการถามของคุณสักนิดเถอะคุณถามฉันมาหลายข้อแล้วเกี่ยวกับผู้หญิงคนนี้ให้ฉันถามอะไรบ้างได้ไหม อะไรเหรอ คุณรู้จักโรซ่าหรือคะหรือว่ามีอะไรเกี่ยวพันกันจึงทำให้สนใจเป็นพิเศษ เฉียบหัวเราะฮือๆเอาละเดี๋ยวผมจะบอกคุณว่าแต่นี่แน่เคยได้ยินชื่อขินเมียวตันบ้างไหม ยู่เมขมวดคิ้วอย่างแรง นางจรหัวหน้าใหญ่ของกะเหรี่ยงฉันคุ้นหูกับนามนี้มากที่สุดเมื่อเป็นผู้บังคับค่ายหมีดำรู้จักตัวจริงเคยพบหน้ากันบ้างหรือเปล่า ไม่เคยเคยได้ยินแต่ชื่อและก็กิตติศัพท์เท่านั้นพวกนายทหารแมวแดงภายใต้บังคับบัญชาของฉันและก็ร้อยเอกคำใสเคยพูดเตือนฉันไว้เสมอว่าให้ระวังค่ายของเราอาจจะถูกขินเมียวตันโจมตีเพื่อปล้นอาวุธเมื่อไหร่ก็ได้แต่ฉันไม่มีตกเลยสักนิดเพราะกำลังของเราเหนือกว่ามากและพวกเราทุกคนก็ถนัดการรบในป่าไม่ยิ่งย่อมไปกว่าพวกกะเหรี่ยงอยู่แล้วมีหนำซ้ำชัยภูมิที่ตั้งค่ายหมีดำยังมั่นคงแข็งแรงไม่ง่ายนักหรอกที่ใครจะบุกเข้าไป อย่าว่าแต่กองโจรเพียงหยิบมือเดียวต่อให้ทหารทั้งกองพลก็อย่าหวัง เคยได้ยินชื่อรหัสชมรมใต้ดินชนิดหนึ่งไหมเรียกตัวเองว่าตะโค อ๋อพวกกู้ชาติไทยใหญ่แต่เดี๋ยวนี้เงียบหายไปแล้วไม่ใช่เหรอ ตั้งแต่มีข่าวว่าหัวหน้าใหญ่ผูกพม่าลอบเก็บในจังหวัดภาคเหนือของไทยดูเหมือนที่เชียงใหม่พอหัวหน้าใหญ่ถูกสังหารก็ไม่มีข่าวการเคลื่อนไหวของขบวนการต่อต้านอีกรู้สึกว่าจะสลายตัวหรือพิยานั้นก็กลายเป็นอัมพาตไปแล้ว เฉียบพยักหน้าช้าๆอดีตผู้บังคับค่ายหมีดำรู้เรื่องราวเกี่ยวกับขบวนการกู้ทาสชายใหญ่อย่างเดียวกับที่คนอื่นๆรู้นั่นเอง จากการป้อนคำถามแบบอย่างเสียงของเขาและฟังดูว่ากองพันแมวแดงภายใต้บัญชาการในอดีตของหล่อนไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆเลยกับพวกเผ่าต่างๆที่กำลังคิดจะแยกตัวออกจากพม่าในขณะนี้ ตะโคหรือพวกกู้ชาติไทยใหญ่น่ะไม่ได้สลายตัวไปอย่างที่คุณหรือใครๆคิดหรอกขณะนี้เริ่มแผนการขึ้นอีกครั้งหนึ่งโดยอาศัยแอบแฝงอยู่ในนามกองโจรกะเหรี่ยงเพื่อปัดความสนใจของพม่าซะตนเองจะได้ทำงานสะดวกขึ้นภายใต้กลอำพรางทำให้ฝ่ายตรงข้ามไขว้เขว หมายความว่ายังไง ก็หมายความว่ากองโจรกะเหรี่ยงอิสระที่อาละวาดอยู่ในตอนเหนือสุดของประเทศไทยขณะนี้แท้ที่จริงก็คือพวกตะโคและก็ขินเมียวตันอันเป็นหัวหน้าก็คือโรซ่าหรือปิลล่าแม่กุหลาบไฟเพื่อนเก่าของคุณนั่นแหละ ยูเมมีอาการเหมือนจะช็อกเมื่อได้ยินแน่ละหล่อนพบกับความประหลาดใจขีดสุดโดยไม่คาดฝันมาก่อนเชียบหล่อนอุทานออกมา เป็นไปได้เหรือเนี่ยที่ว่าขินเมียวตันคือโรซ่าของฉันคุณสืบรู้มาได้ยังไงและไปยังไงมายังไงกันเนี่ย คำพูดนั้นปล่อยรัวออกมาอย่างเร็วปรือด้วยอารมณ์ตื่นเต้นของผู้พูด มีเหตุผลที่ทำให้ผมรู้ได้และผมจะยังไม่อธิบายอะไรให้คุณทราบในขณะนี้ก่อนเพียงแต่บอกได้ว่าถ้าเพื่อนเก่าของคุณที่มีชื่อรหัสว่าโรซ่าเป็นคนคนเดียวกับเจ้าหญิงแห่งแคว้นฉานเขาก็คือนางพญาโจรกะเหรี่ยงที่ใช้สมญาว่าขินเมียวตันในขณะนี้นั่นเอง ที่ผมถามคุณก็เพราะต้องการจะรู้เบื้องหลังของเขาให้แน่นอนกว่าที่รู้มาแล้ว ยูเมยังยืนตะลึงไปด้วยความตื่นเต้นเช่นนั้น นี่ถ้าเป็นความจริงหล่อนพูดเหมือนจะกล่าวกับตัวเองอย่างมึนงงพิศวงก็แปลว่าในขณะที่ฉันยังเป็นผู้บังคับค่ายหมีดำอยู่น่ะรัศมีปฏิบัติงานของเราใกล้กันแค่ปากกับจมูกเท่านั้นฉันได้ยินชื่อสมญาของเขาดีที่สุดแต่กลับหารู้ไหมว่าแท้ที่จริงก็คือโรซ่านั่นเองส่วนเขาเองฉันก็เชื่อว่าคงไม่รู้หรอกว่าฉันมาคุมกองพันแมวแดงอยู่ในบริเวณใกล้เคียงบังเอิญเราไม่ได้มีโอกาสไปจันหน้ากัน ถ้าไม่ใช่เพราะคุณแหกค่ายหนีมากับผมซะก่อนไม่ช้าก็เร็วคุณคงจะได้มีโอกาสประจันหน้ากับโรซ่าในนามของขินเมียวตันอย่างแน่นอน ฉันไม่เข้าใจเลยมันเรื่องอะไรที่โรซ่าปลอมตัวเป็นโจรกะเหรี่ยง คุณคงจะเข้าใจได้ดีถ้าผมจะบอกว่าหัวหน้าตะโคที่คุณเคยรู้ข่าวมาว่าถูกสายลับพม่าเก็บที่เชียงใหม่น่ะก็คือบิดาของโรซ่า โอ้ยยู่ไม่ร้อง นี่แปลว่าขณะนี้เขากลับมาทำหน้าที่แทนพ่อของเขาเพื่อต่อต้านพม่าอย่างนั้นเหรอ แต่ก่อนเนี่ยโรซ่าของคุณจะมีงานผูกพันหรือว่าตกอยู่ภายใต้อานัตของใครก็ตามแต่เดี๋ยวนี้ขอให้รู้ไว้เถอะว่าเขาผละสิ้นแล้วแต่กลับมาเพื่อกอบกู้เอกราชให้กับชนเผ่าของเขาโดยเฉพาะกลับมาเพื่อดำเนินงานต่อสู้ขับเคี่ยวสืบแทนหัวหน้าคนเก่าซึ่งเป็นพ่อของเขาเองและก็ถูกพม่าสังหารไปแล้วแต่เป็นแผนงานที่ฉลาดกว่าดุร้ายอำมหิตและก็นองเลือดกว่า อดีตผู้บังคับค่ายหมีดำผู้บัดนี้คือสาวผิวหยกร่างสครานเม้มริมฝีปากตะแคงหน้านิดๆเหมือนกำลังจะคิดอะไรอยู่ในใจแล้วว่า นึกยังไงขึ้นมาหรือคะเฉียบที่คุณซักถามฉันจนกระทั่งได้ความจริงว่าฉันเคยรู้จักโรซ่ามาก่อนมันน่าจะมีจุดบันดาลใจอะไรให้คุณเข้าสักอย่างหนึ่ง นั่นเป็นคำถามที่แสดงถึงความฉลาดและไหวพริบดีเยี่ยมหล่อนก็น่าจะสงสัยอยู่หรอกว่าเหตุใดอยู่ไม่อยู่เขาก็เอ่ยถามหล่อนถึงผู้หญิงคนนั้นขึ้นมามันต้องมีเหตุผลและหล่อนต้องการจะรู้เหตุผลข้อนั้น ใช่มีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้ผมเฉลียวคิดว่าคุณกับโรซ่าน่ะน่าจะมาจากแหล่งเดียวกันเพียงแต่ระแวงเท่านั้นแล้วมันก็เป็นความจริงจนได้มันเป็นเหตุการณ์ที่เรียกว่าฟลุกที่สุด อยู่ไม่อยู่คุณก็เฉลียวคิดขึ้นมาอย่างนั้นเหรอเปล่าเพิ่งจะมาคิดก็ตอนที่คุณกระชากผมตกจากเตียงลงมานอนเคเก้อยู่นั่นแหละ ทำไมโรซ่าเคยเล่นงานคุณตกเตียงมาก่อนแล้ว พร้อมคำถามแววตาคู่นั้นวาวามเต็มไปด้วยประกายกังขาเฉียบสะดุ้งบอกกับตัวเองว่าเขาเกือบพลาดท่าไปแล้วรีบสั่นหัวปฏิเสธโดยเร็ว ผมไม่เคยขึ้นเตียงกับเขาจึงไม่มีโอกาสตกเตียงอย่างที่คุณสงสัย นั่นคือการบ่ายเบี่ยงอำพรางซึ่งเขาก็รู้ตัวดี เพียงแต่ว่ามีอะไรต่ออะไรหลายอย่างในระหว่างคุณกับโรซ่าที่ใกล้เคียงกันมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งความไร้กาจผิดผู้หญิงเหมือนจะฝึกหัดอารมณ์มาจากที่เดียวกันผมก็ลองถามไปอย่างนั้นแหละแต่ก็ปรากฏว่าเป็นเรื่องจริง ให้ฉันรู้บ้างได้ไหมว่าคุณมีอะไรติดต่อเกี่ยวข้องกับผู้หญิงคนนั้น เขากำลังค้นหาวิธีทุกอย่างเพื่อให้ผมขายอาวุธให้กองโจรของเขาแม้วิธีนั้นจะหมายถึงต้องฆ่าผมก็ตาม ยู่เมเป่าลมออกมาจากปากเบาๆเขาเป็นเพื่อนเป็นมิตรที่คุณจะต้องร่วมมือช่วยเหลือหรือเปล่าไม่ใช่เป็นศัตรูหรือว่าฝ่ายตรงข้ามก็ไม่ใช่อีกเหมือนกัน แล้วยังไงคุณต้องการขายอาวุธให้เขาหรือเปล่าก็ยังบอกไม่ถูกเขาสารภาพตามตรงผงกศีรษะขึ้นเอามือจับคางคิด งานของผมน่ะจริงอยู่มันเสี่ยงอยู่ตลอดเวลาแล้วแต่การพยายามเข้ามาเกี่ยวข้องผูกพันของขินเมียวตันมันทำให้ผมรู้สึกว่ากำลังเล่นกับไฟเลยทีเดียว ระวังนะคะผู้หญิงคนนั้นร้ายยิ่งกว่าไฟซะอีก ถึงคุณไม่เตือนผมก็ซึมซาบดีอยู่แล้ว และที่สำคัญที่สุดหล่อนยิ้มนิดๆในสีหน้าทำนิ้วเป็นปูไต่บนแผ่นหลังเขาก้มลงไปชิดริมหู โรซ่าเป็นคนสวยมากใช่ไหมคะถ้าคุณพบเห็นเขามาแล้ว เฉียบพลิกตัวนอนหงายเอามือวางไว้บนไหล่หล่อนแล้วตบเบาๆความสวยของผู้หญิงน่ะไม่มีความหมายสำหรับผมหรอกแต่ถ้าเงินแล้วก็ไม่แน่เป็นการดีมากที่บังเอิญคุณเคยรู้จักประวัติของโรซ่ามาก่อนบางทีคุณจะช่วยผมได้ ยินดีจะช่วยทุกอย่างแม้แต่จะให้ลากเขาขึ้นเตียงกับคนถ้าหากฉันสามารถทำได้ เฉียบหัวรอกกักฉุดไหล่ร่างงามนั้นให้เซลงมานอนทับอยู่บนแผ่นอกเปลือยของเขาแล้วกอดไว้แน่นออกกำลังรั้งหล่อนด้วยปลอกแขนกำยำฉุดลอยให้พ้นเตียงขึ้นมาครึ่งตัว คงไม่ใช่ทำนองนั้นหรอก เขาว่าขยับตัวเลื่อนแบ่งที่บนเตียงแคบสำหรับนวดนั้นแต่แล้วขณะนั้นเองโทรศัพท์ประจำห้องก็ดังเรียกขึ้นหล่อนรีบผละลุกขึ้นโดยเร็วตรงเข้าไปรับอึดใจเดียวก็หันมาบอก ผู้จัดการของคุณบอกว่ามีธุระสำคัญจะพูดด้วยค่ะจะรับสายหรือจะให้ฉันบอกปัดไป จอมนักเลงผุดลุกขึ้นนั่งในทันทีนั้น ถ้าไม่ด่วนจริงๆเขาจะไม่กล้ารบกวนผมในเวลาเช่นนี้หรอกเขาบอกโดยเร็วยู่เมทันใจดีแท้ไม่จำเป็นต้องให้คำสั่งใดต่อไปหล่อนหิ้วเอาโทรศัพท์ทั้งเครื่องมาประเคนส่งให้เขาแล้วยืนเอียงคอมองอยู่เฉียบยกหูฟังตัวเครื่องวางไว้บนตัก มีอะไรด่วนเหรอตำรวจเข้ามาตรวจสถานที่อีกหรือยังไงหรือว่านักเลงดีที่ไหนโบกเขากรอกเสียงลงไป เปล่าหรอกครับไม่มีตำรวจไม่มีนักเลงแต่เสี่ยบุญโทรมาบอกว่ามีเรื่องด่วนอยากจะพูดกับคุณจะรับสายไหมครับ เฉียบชำเลืองมองดูสาวน้อยร่างอวบใหญ่ที่ยืนกอดอกเอียงคอมองเขาอยู่ตรงหน้าโดยไม่ตั้งใจยิ้มนิดนึงแล้วก็ว่าเอาละต่อสายให้ไอ้หมูหน่อยคุมสวิตช์บอร์ดไว้ด้วยอย่าให้ใครทะลึ่งแอบยกหูขึ้นฟัง เสียงผู้จัดการชั้นเซียนของเขาเงียบหายไปอึดใจใหญ่ก็มีเสียงอ้าวๆของบุคคลที่เขาคุ้นเคยดังแว่วมาตามสาย ฮัลโหลเฉียบนั่นนายเหรอใช่ฉันเองเสียงหัวเราะกึกก้องอย่างพอใจก่อนจะพูดต่อมาว่ายังไงไอ้เสือไม่นึกเลยว่าวันนี้จะสถิตถ้ำฮ่าฮ่าอยากจะพบหน้ามาหลายวันแล้วนั่นกลับมาตั้งแต่เมื่อไหร่ นายมีธุระอะไรกับฉันเขาย้อนถามไปโดยไม่สนใจกับคำถามแบบทักทายนั้นแหมมากมายก่ายกองมากจริงๆคืนนี้นายมาที่วิมานของฉันหน่อยได้ไหมล่ะเอาว่าฉันเชิญก็แล้วกัน วิมานตามความหมายของนายสุรพลหรือเสี่ยบุญก็คือบ่อนคาสิโนอิทธิพลระดับเส้นใหญ่มหึมาเปิดดำเนินกิจการในห้องพิเศษของโรงแรมชั้นเดินลุกที่นายสุรพลเป็นเจ้าของกิจการอยู่บุรุษผู้นี้กระทบไหล่นักการเมืองชั้นกุมอำนาจได้ทุกคนและมีอำนาจอิทธิพลอยู่เหนือหน่วยราชการแทบทุกหน่วยเหมือนกับว่าเขาจะเป็นผู้บริหารประเทศชั้นสูงสุดด้วยตนเองเพราะรู้จักคบหาสมาคมทอดสัมพันธ์กับบุคคลที่ถูกต้อง ไอ้มหาโจรผู้มีเงินร้อยร้อยล้านเป็นทุนหนุนอยู่เบื้องหลังประกอบด้วยเล่ห์เหลี่ยมไหวพริบที่ชาญฉลาดมักจะมีส่วนช่วยปกครองบ้านเมืองทุกแห่งอยู่เสมอ สุรพลนามสกุลบรรพตแทนแท้ดั้งเดิมนี่ก็เป็นคนหนึ่งของตัวอย่างนี้มันเป็นเรื่องสามัญธรรมดาแล้วสำหรับบ้านเมืองด้อยพัฒนาซึ่งกำลังอยู่ในข่ายวิกฤตและผลประโยชน์ส่วนตัวเป็นสิ่งที่ถูกคำนึงถึงก่อนประโยชน์ของประเทศชาติ เฉียบชัยนรงค์รู้เช่นเห็นชาติของคนคนนี้มาแต่ไหนแต่ไรและยอมรับอย่างน่าชื่นว่าหมอใหญ่จริงๆเป็นบุคคลที่เขาพึงหลีกเลี่ยงให้ห่างที่สุดเว้นไว้แต่จะเลี่ยงไม่ได้และถ้าจำเป็นจริงๆก็ใช้วิธีแลกกันด้วยชีวิตเท่านั้น ซึ่งในข้อนี้สุรพลก็รู้จักเขาดีอยู่เหมือนกันงูเห่าไม่อยากจะยุ่งกับพญาช้างสารมักจะหลีกหลบออกไปไกลรัศมีอยู่เสมอแต่ถ้าจวนตัวจะถูกเหยียบพญาคชสารผู้เหยียบย่ำก็อาจจะล้มทั้งยืนได้เหมือนกัน ฉันไม่ว่างอยากจะพักผ่อนเพลียเหลือเกิน แข็งอกแข็งใจมาหน่อยนะมันเกี่ยวกับผลประโยชน์ของนายทั้งทางตรงและก็ทางอ้อมถ้านายไม่มานายจะเสียใจทีหลังนะ ทำไมมีอะไรเหรอลองแย้มๆให้ฟังบ้างสิบางทีฉันอาจจะไป หวังว่านายคงรู้ดีแล้วไม่ใช่เหรอเมื่อสองสามวันที่แล้วมีนักเลงดีเหวี่ยงระเบิดเข้าไปในภัตตาคารของนายกิจการทั้งสามประเภทของนายก็ถูกโปลิสกวนที่ๆอยู่ระยะนี้ฉันได้ข่าวมาว่ามีการเสนอขอให้ปิดกิจการของนายด้วยนะไม่ว่าจะเป็นโรงนวดภัตตาคารหรือว่าไนท์คลับ เขาหัวเราะเอื่อยอยู่ในลำคอชะโงกตัวไปคว้าบุหรี่ในซองที่วางอยู่บนโต๊ะใกล้ๆเตียงยู่เมซึ่งยืนคอยปรนนิบัติอยู่ใกล้ๆก็ดีดไลเตอร์มาให้หล่อนกำลังอ่านสีหน้าและฟังการพูดโทรศัพท์ของเขาอย่างตั้งอกตั้งใจแม้ว่าจะฟังไม่รู้เรื่องก็ตาม ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นมรสุมในการทำงานหากินของฉันขณะนี้มันเกิดขึ้นเพราะน้ำมือของนายทั้งนั้นไม่ใช่เหรอนี่จะทุบหม้อข้าวกันหรือยังไงเฮียจ๋าเฮ้ยบ้าแล้วพูดอะไรอย่างนั้นเฉียบฉันหวังดีต่อนายแท้ๆทำไมถึงกลับมามองในแง่ร้ายแบบนี้ล่ะแล้วกันสิโว้ย ฉันพอจะรู้เบื้องหลังของความยุ่งยากที่ฉันประสบอยู่ในขณะนี้อยู่บ้างหูตาฉันก็พอมีเหมือนกันไอ้นายน่ะมันช่างฉันมันแค่หนูอย่ารังแกกันนี่มากนักเลยถ้ามันจนท่าเขาจริงๆฉันอาจจะคิดสั้นและคนอย่างฉันลงเห็นว่าชีวิตของตัวเองมันไม่มีราคาค่างวดอะไรนายก็คงจะรู้ดีว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นทำนองไหนเงินทองที่นายมันเสาะแสวงหามามากมายก่ายกองมันจะมีประโยชน์อะไรถ้านายไม่มีโอกาสได้ใช้ต่างคนต่างเดินไม่ดีกว่าเลยฉันเองก็ไม่ได้ไปกีดขวางหรือทำตัวเป็นปฏิปักษ์อะไรกับกิจการของนายเลย ฉันขอบอกอีกครั้งนะว่านายเข้าใจผิดอย่างมากเฉียบฉันไม่ได้เป็นต้นเหตุให้นายต้องยุ่งยากหรอกแต่ก็พอจะรู้เห็นอยู่บ้างแล้วก็บอกมาด้วยความหวังดีไม่น่าที่จะแว้งกันอย่างนี้เลยพับพาทำคุณกลายเป็นบูชาโทษไปแล้วหรือยังไงเว้ย นั่นแหละนายจะเป็นต้นเหตุหรือไม่ได้เป็นก็ขอให้รู้ไว้เถอะว่าฉันขอร้องไว้แบบนี้ไอ้คนที่มันก่อความยุ่งยากให้แก่กิจการของฉันจะพูดไปมันก็ลูกน้องมือตีนของนายทั้งนั้นฉันน่ะมันหัวเดียวกระเทียมลีบเทียบกับนายไม่ได้หรอกบริวารพวกพ้องเต็มเมืองวิสัยนักเลงเขาไม่รังแกคนที่อ่อนแอกว่าหรอกว่าอันที่จริงฉันก็นับถือนายอยู่นะอย่าให้ต้องคลายความนับถือลงไปเลยนายบ้าจริงๆว่าเฉียบนี่เห็นฉันเป็นศัตรูของนายไปแล้วหรือเนี่ย ก็ไม่ถึงก็เห็นว่าเป็นศัตรูหรอกแต่เห็นว่านายออกจะรังแกฉันมากไปหน่อยทั้งทั้งที่ฉันก็ไม่ได้ไปทำอะไรให้นายก่อนเลยคิดดูสิคุณสุรพลบุญไอ้ห่าโจกอะไรคนหนึ่งขว้างระเบิดเข้ามาในภัตตาคารของฉันและก็ไอ้เหี้ยเมืองอะไรอีกชุดหนึ่งเข้ามาแกล้งก่อกวนวิวาทกับคนของฉันในเขตของฉันเองแทนที่ตำรวจจะควานหาตัวห่าและก็เหี้ยเหล่านั้นให้ได้กลับจะมาปิดกิจการของฉันอีกหาว่าเป็นแหล่งมั่วสุมเกิดอาชญากรรมเรื่องร้ายขึ้นบ่อยๆมันยุติธรรมดีแล้วเหรอฉันเองก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นคนดิบดีอะไรนักแต่คนที่เขาดีกว่าฉันทำมาหากินโดยสุจริตเขาจะอยู่ยังไงในเมื่อบ้านเมืองเป็นแบบนี้แต่ไม่เป็นไร กลับมาถึงรังภายในสองชั่วโมงฉันก็รู้ตัวไอ้มือตีนปลายแถวสุดเหล่านั้นหมดว่ามีใครต่อใครอยู่ที่ไหนบ้างบอกให้รู้ไว้ล่วงหน้าด้วยนะว่าไม่เกินสามวันหลังจากนี้ไอ้พวกนั้นจะไม่ทำให้ตำรวจหรือคุกต้องยุ่งยากนี่เป็นการตอบแทนกันในสถานเบาและแก้เพียงที่ปลายเหตุเท่านั้นแหละแต่ถ้าเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกคราวนี้ก็ถึงต้นเหตุบ้างแล้วนะ เสียงหัวเราะฝ่ายตรงข้ามยังดังเอ็ดกึกก้องเช่นเดิมทว่ากระแสสำเนียงปราไปเอาละนายจะเข้าใจยังไงในขณะนี้ก็ตามใจนายเถอะแต่จะขอบอกในเจตนาดีอีกครั้งหนึ่งว่ากิจการของนายกำลังจะถูกปิดและต้องปิดแน่ๆแต่ถ้าเราพบกันคืนนี้ได้คุยอะไรกันบ้างอย่างน้อยก็ได้ปรับความเข้าใจว่าฉันไม่ได้เป็นตัวการตามที่นายเข้าใจฉันมีทางจะช่วยนายได้ พ่อค้าปืนเถื่อนผู้มีอดีตเป็นนายตำรวจเป่าควันบุหรี่เป็นทางยาวลงต่ำสมองของเขาเริ่มใช้งานหนักแต่ก็ไม่ปรากฏปฏิกิริยาอะไรออกมาภายนอก ก็แปลว่านายบังคับฉันให้ไปพบนายให้ได้ว่าอย่างนั้นเถอะไม่ได้บังคับ สุรพลลากเสียงหัวเราะร่วน เพียงแต่บอกข่าวเท่านั้นบอกกันฉันมิตรสหายชอบพอรักใครแววข่าวหรือได้กลิ่นอะไรไม่ดีมาก็สะกิดเตือนกันให้รู้ไว้เพื่อจะหาทางแก้ไขผ่อนปรนแต่เพื่อนกลับแปลเจตนาดีของฉันไปในทางตรงข้ามซะอีก เสี่ยใหญ่จอมอิทธิพลมีความนิ่มนวลและเป็นกันเองเยี่ยงมิตรเช่นนี้เสมอไม่ว่ากับใครทั้งสิ้นแม้ว่าหมอจะเตรียมเผาบ้านใครสักคนก็ตามเป็นเรื่องธรรมดาเหลือเกินที่คนอย่างนายสุรพลกล้าเข้าไปจับมือโอบไหล่ทักทายยิ้มแย้มแจ่มใสกับใครสักคนหนึ่งเหมือนจะมีความรักใคร่สนิทสนมชอบพอเสียเต็มประดา แต่แล้วชั่วไม่กี่นาทีหลังจากนั้นไอ้หมอนั่นก็อาจจะถูกมือลึกลับเฉ่งกบาลหรือมิฉะนั้นก็เป่าขมองดับดิ้นไปสุดแต่ภาวะหนักเบาของโทสานุโทษ ซึ่งแน่ละนายสุรพลเป็นคนตัดสินให้โดยที่คนเคราะห์ร้ายเหล่านั้นไม่มีโอกาสจะเฉลียวคิดเท่าทันเลย นั่นย่อมหมายถึงเหยื่อที่สุรพลเขมือบมาแล้วในวิถีทางอันทุจริตมิจฉาแบบบรรดาศักดิ์ซึ่งเต็มไปด้วยความเหี้ยมเกรียมอำมหิต ทว่ารักคนไปด้วยความอ่อนหวานของคนหน้าเนื้อใจเสือที่ยิ่งใหญ่อยู่ในอาณาจักรโจรเมืองแต่เห็นจะไม่ใช่คนอย่างเฉียบชัยนรงค์แน่เพราะคนคนนี้เพียงแค่สบตาเล็กตีและรอยยิ้มสยายกว้างของสุรพลก็อาจทะลุเข้าไปจนถึงตับไตไส้พุงทุกขด ความจริงฉันแคร์ในเรื่องนี้มากทีเดียวแล้วก็ยอมรับว่าอยากจะได้รับเจตนาดีฉันเพื่อนของนายอยู่เหมือนกันก็เห็นจะเลี่ยงไม่ได้แล้วกระมังที่ฉันจะต้องไปพบนายคืนนี้ตามบัญชา ดีมากเฉียบดีมากทีเดียวเสียงนั้นก้องไปด้วยความพึงพอใจ ฉันเองก็มีเรื่องที่จะหารือกับนายมากมายมันเกี่ยวกับประโยชน์ของเราทั้งสองฝ่ายนั่นแหละอยากจะพบนายมาตั้งอาทิตย์กว่านายเองระยะนี้ดูห่างเหินพวกเราไปมากทั้งทั้งที่งานของเราก็สัมพันธ์กันอยู่หัวอกอันเดียวกันพวกเดียวกันแท้ๆใครอื่นที่ไหนฉันพยายามติดต่อกันนายอยู่หลายวันแต่ลูกน้องนายบอกว่านายยังไม่กลับ ก็รู้อยู่แล้วว่าฉันต้องทำงานทุกอย่างด้วยตัวเองไม่ได้มีมือตีนมากมายเหมือนอย่างนายที่จะให้ทำงานแทนได้ทุกด้านมันเรื่องทำมาหากินของคนที่ตัวยังไม่ใหญ่นัก สุรพลหัวเราะอ้าวๆมาตามสาย คืนนี้เรามีการชุมนุมกันนิดหน่อยก็พวกเดียวกันทั้งนั้นแหละถ้าขาดนายสักคนก็เป็นที่น่าเสียดายมากรักจะทำมาหากินแบบนี้พวกเราก็ต้องสามัคคีรวมกลุ่มกันไว้ใครแตกแยกโดดเดี่ยวออกไปก็พังเท่านั้นผลประโยชน์ถึงไม่ได้ร่วมกันทางตรงจากทุกฝ่ายมันก็ร่วมกันทางอ้อมอยู่แล้วมีข่าวดีจะแย้มให้ฟังล่วงหน้าด้วย ข่าวดีอะไร เขาถามอย่างไม่กระตือรือร้นอะไรนักผิดกับเสียงของฝ่ายตรงข้ามซึ่งเต็มไปด้วยความยิ่งใหญ่ลำพองในขณะนี้ เรากำลังจะหาทางย้ายผู้กองธรณีออกจากเขตภาคเหนือทั้งหมดข่าวนี้นายน่าจะยินดีไม่ใช่เหรอ เฉียบขยับกึกตาสว่างวาวขึ้นในทันทีนั้น นี่เป็นข่าวใหม่สำหรับเขาทีเดียวและเป็นข่าวที่ไม่คาดฝันมาก่อนบอกไม่ถูกเหมือนกันว่ามันเป็นข่าวที่ให้ความรู้สึกชนิดใดแก่เขาในขณะนี้บุคคลผู้เป็นมิตรกับเขาในด้านความรู้สึกส่วนตัวแต่เป็นปรปักษ์สำหรับงานในหน้าที่ผู้นั้นเจอเอาอำนาจที่เหนือกว่าเข้าให้แล้วหรือนี่ภายหลังจากที่ฝ่ายตรงข้ามไม่สามารถจะกำจัดนายตำรวจผู้นั้นได้ด้วยอิทธิพลมืดแบบนักเลงเพราะมือปืนไม่รู้จักกี่รายที่ส่งเข้าไปถูกผู้กองธรณียิงตายโหงหมดแผนกำจัดก็เปลี่ยนมาในรูปเหนือเมฆทีเดียว เฉียบเองแม้อาจจะมีประโยชน์ทางอ้อมรวมอยู่ด้วยในข่าวที่แว่วมานี้ก็อดไม่ได้ที่จะต้องขนลุกชันเป็นความจริงหรือที่ว่าบ้านเมืองยุคนี้ผู้ร้ายครองเมือง น่าสนใจมากเขาครางออกมา แต่พอผ่าเถอะเรื่องมันเป็นยังไงมายังไงกัน ฉันก็ไม่เคยรู้จักนายตำรวจคนนี้มาก่อนเลยได้ยินแต่ชื่อเท่านั้นแต่พวกเราหลายคนร้องทุกข์กันเข้ามามากมายเหลือเกินนายว่าพ่อไม่ยอมเล่นด้วยไม่ใช่เหรอจับดะไม่เลือกหน้าแล้วก็มีคดีวิสามัญฆาตกรรมมาอันดับหนึ่งของกรมตำรวจทีเดียวขืนเอาไว้พวกเราชิบหายวายวอดไปตามๆกันนอกจากหมดทางทำมาหากินอีกหลายๆคนก็อาจจะต้องเข้าคุกหรือว่าเกิดเรื่องยุ่งยากขึ้นเพราะไอ้เสือเนี่ย ทำไมไม่เก็บเสียง่ายดีกว่าวิธีอื่น